ชัดไหมเอ่ย มืด เอาอย่างห้อง เดี๋ยวให้เข้ามาดูเยอะๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหาแนวก่อน หาแนวก่อน ติ๊กตอก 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 ชัดไหมคะ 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 เอา สวัสดีค่ะ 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 มื้อนี้นะคะ เป็นคลิปแรกตั้งแต่อ่าเปิดตัวขนมจีนนะคะ ขนมจีนอบแห้งข้าวปุ้นซ่า สวัสดีเพื่อนสาวค่ะ อ่า ออสเตรเลียค่ะ ออสเตร ออสเตรเลีย <laughs> เป็นตาแซ่บ ขออนุญาตนะคะ แนะนำสินค้านะคะ อันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขนมจีนอบแห้งกุ้งสุภาวดี ยี่สิบห้า บาทนะคะ สี่ห่อร้อยพี่น้อง อ่า สั่ง สามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ยี่สิบห้า บาทพี่น้อง อ่า สองร้อย กรัม ต้มแล้วได้สิได้ประมาณ แปดร้อย กรัมถึงเก้าร้อย กรัมนะคะ ได้เกือบกิโลหนึ่ง ยี่สิบห้า บาท อ่า อยากกินตอนสองทุ่ม อยากกินตอนสามทุ่ม อยากกินตอนเที่ยงคืน อยากกินตอนตีสอง ก็ได้ เป็น เป็นคลิปแรก ที่มาลอง อ่า โซยสู่พี่น้อง มันจะวางไว้ไหนดี วางไว้ไหนดี เกะกะเนาะ อ่า ข้อดีคือ มีสติกเกอร์ตัวใหญ่ หลังจากกินข้าวปุ้นแล้ว เก็บไว้กันผีได้ <laughs> นะคะ อันนี้ตำปูปลาร้าบ้านเฮาค่ะ แตงกวา แครอท ผักเกษตร อ่า อิหยังก่อนเหรอ สลัด อันนี้เส้นข้าวปุ้นค่ะ อันนี้เครื่องห่อค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ดูได้เส้นเหนียวนุ่ม เส้นจะเป็นเส้นเล็กๆ ผู้ลางคนเฒ่าพอแล้ววะ อ่า เป็นเส้นหมี่บอก ไม่ใช่เส้นหมี่นะคะ เป็นเส้นข้าวปุ้น พี่น้องได้ยินเสียงบ่ค่ะ ถ้าได้ยินเสียงเหม็นไม่เห็นเนี่ย อยากได้ยินเสียง อันนี้ตำบักหุ่งนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินคนเดียว อ่า ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมเจลล้างมือแล้วก็แมสด้วยนะคะ อืม ตำหุง ตำเองแล้วเลงพอ อืม เอาไปจุ่มน้ำปลาแดก เส้นเหนียวนุ่ม กำลังขับรถกำลังขับรถไป มาเลยค่ะน้องทองพุ่งเลย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ รับประกันเส้นเหนียวนุ่มค่ะ คันบ่แซ่บให้เตะปากเลย ปากหมอ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับพี่น้อง สำหรับผู้เคยกินแล้วเพิ่นก็สั่งอีก สำหรับ ผู้บ่ทันเคยกินก็ ลองไปเอาไปซิมเบิ่งพี่น้อง ไม่เสียหลาย ยี่สิบห้าบาท อืม ถูกแสนถูก เที่ยงๆแบบนี้พี่น้องได้อะไรกิน อืม ลืม วันนี้มีแคบหมู แคบหมูฟู่ฟู่ บายเจ๊หอยนะคะ แคบหมูกรอบๆ ทำสดใหม่ทุกวัน อันนี้ทำตามออเดอร์ อยากกินทักไป เฟซบุ๊ก เลยนะคะ เจ๊หอย คุณหมอคนสวยแห่งอนามัย โนนแตน มะเขือเทศ ยั่วๆจัง กินแล้วผิวพรรณดี กินแล้วสวย กินแล้วรวย กินแล้วปัง ต้องขนมจีนอบแห้งกุ้งสุภาวดี ชื่อนี้มีแต่ของอาโรย สนใจสั่งซื้อได้นะคะ พี่น้องสั่งสามร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สิดูอยู่มุมใดแจใดก็สินำไปส่ง นะคะ สั่งแน่อุดหนุนกันแน่เด้อ อืม อืม ผักตุ่มเข้าไป ผักใบเขียวกินแล้วมีประโยชน์ สวัสดีคุณพี่มาดามด้วยนะคะ ลูกค้าน่ารัก พี่ปุ้ยได้รับหรือยังจ้า ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ สั่งซื้อสามร้อยบาท กุ้งส่งเรียบร้อย รับมาเสกบานเฮา เก็บขางหัว กินผู้เดียวแสบผู้เดียว ที่จริงขนมจีนทำได้หลายเมนู พี่น้อง กินกับข้าวปุ้นตำซั่ว กินน้ำยาแกงกะทิ แกง เขียวหวานไตปลา ได้หมด ซาวน้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บ ห่อเดียวต้มได้หลายแห่งขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปุ้ย มันจะได้ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยกรัมพี่ปุ้ย ถ้าทั้งห่อก็เลยเป็นโล น้องกุ้งต้มครึ่งหนึ่ง เที่ยงเที่ยงแบบนี้ ผู้ใดคิดบ่ออกบอกบ่ถูก ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน รับข้าวปุ้นอบแห้ง ไปลองซิมเบิ่งพี่น้องห่อละยี่สิบห้าบาท เส้นเหนียวนุ่ม ขอบพระคุณทุกๆเสียงตอบรับนะคะ เป็นสินค้าตัวแรกตั้งใจแฮง ญ้อนหยังจั่งเลือกขาย ตัวนี้ ญ้อนเจ้าของเป็นคนมักกิน คนมักกินก็ขายของกินแล้วถูกต้องแล้วแม่นบ่คะ คันสิขายแนวอื่นก็ มันก็สิเป็นขัดๆ คันขายของกิน ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอิหยังยากเนาะ กินแซ่บก็ละหลานแซ่บ อืม จ๋า โอเคลูก ไปคุณหน่อยตามไปดูเลย หาจ๋าเด้อ บ๊ายบาย นี่ยินเสียงรถเสียงอย่างพอ พี่น้องคะลืมบอก อ่า กุ้งให้ส่อง YouTube ตอนนี้คนติดตาม ยังหอสิบคนหรอจ๊ะ
สวัสดีจ้า
อืมสวัสดีค่ะ นี่แม่กินนะคะอย่ากวนเด็กๆอย่ากวนนะคะ
ค่ะ
อ่าเด็กๆไปเล่นข้างในค่ะไปดูป้าป๋าต่อหลอดไฟได้เลย อ่า ช่องกุ้งสุภาวดีสาวศรีสะเกษนะคะคันพี่น้องอ่ามีเวลาแวบๆเข้าไป กดติดตามมาเห็นแน่ <laughs> ก็เพิ่งทำเหมือนกันยังไม่ได้ลงวิดีโออะไรเยอะแยะ กำลังเห็ด จักสิเป็นส่งไหน เอาอีกละ สวัสดีน้องชายค่ะ น้องชายเป้าขีดทิพย์ ขันเปิดไม่เห็นเอือกินมากับพักกำป่อย ห่างหายวงการ แสกมานานนะคะก็กลับมาทวงบัลลังก์อีกแล้วนะคะ ครับลูก ครับ ครับ ไปเบิ่งจ๋าด้วยจ๋าเห็นหยังเร็วเร็วเร็ว จ๋า จ๋าลังบะ ฝนตกบ้างคุณเจ๊ฝนไม่ตกแต่มันเป็น แดดแดดครึมๆอยู่จ้ะ สวัสดีเจ๊เจ๊ใหญ่นครขมิ้นนะคะ สวัสดีน้ำลายแตก <laughs> วันนี้วันพระ อย่าให้บาปเนอะ ต้องกินอ่างพี่น้อง สิเว้าพื้นตำบักหุ่งให้ฟัง ตำอยู่ไสร้านใดก็บ่แซ่บเท่าเจ้าของตำเอง อันนี้ในความคิดของตัวเอง ญ้อนหยัง มักกินรสใดเราก็ใส่ไปเลย อีหลีเด้อนี่ คนเรียกเจ๊ <laughs> เอิ้นเจ๊ต้องสวย จริง คนที่โดนเรียกเจ๊ ต้องสวยและของใหญ่ <laughs> หายไปไสมา อ๋อ ก่อนหน้านี้สุขภาพไม่ค่อยร่างกาย สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้กลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ ก็กินได้แต่ต้องกินเว้นระยะห่าง กินหมักดองบ่อยๆไม่ได้ แต่อันนี้มันดีอย่าง มันไม่ใช่แป้งหมักนะคะ อันนี้เป็น แป้งสด บีบเสร็จก็อบแห้ง เดี๋ยวว่างๆ จะพาไปชมโรงงานผลิตนะคะ ตอนนี้ยังเป็นมือใหม่อยู่ จังได้ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อ สั่งคนละห่อสองห่อก็ได้ อืมเขาจะเห็นปิดไม่เอาลูก จ๋า ไปช่วยป้าป๋าต่อหลอดไฟให้หน่อยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขนมจีนอบแห้งห่อละยี่สิบห้าบาทพี่น้อง สี่ห่อร้อย สั่งสามร้อยบาท ส่งฟรีทั่วประเทศ อยู่ยะลาปัตตานี สงขลาเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนส่งหมด สั่งสามร้อยบาทส่งฟรี สวัสดีหมอลำโจสักกลินค่ะ ดีนะคอยกินข้าวแล้ว กินข้าวก็อยากอีกคือเก่า ฝากคิดถึงเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะเด้อ อืม ยำหมดแล้ว ยำถือกลางปลาแดก แล้วก็ อันนี้ภูมิใจเสนอมาก อันนี้เป็นจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงเอง ไม่ใช่เบิ้งขอบ ยังคะ เอา นี่ค่ะ เนี่ย กลับมาแล้ว อืม อันนี้ทอดกรอบๆใหม่ๆ จิ้งหรีดทอดทรงเครื่อง เอาเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง อืมหอม กินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วหล่อ แซ่บจนต้องดูดมือ ที่จริงกินแนวนี่ต้องกินกับหมูหลายๆเนาะจังจะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตกินคนเดียว คลิปแรกพี่น้องเครื่องเคียงก็ยังไม่มีอะไรมากกุ้งหอยปูปลาก็ยังไม่มีงบมิฉะนั้นพี่น้องต้องช่วย อุดหนุน ต้องช่วยอุดหนุนขนมจีนหนู ต้องซอยอุดหนุนขนมจีน เราจะได้มีทุนทรัพย์ในการไปซื้อเครื่องเคียงมากินสู่พี่น้องเบิง นะคะ เต็มกระปุ่นเน้นเมื่อหรอ แล้วแต่ส้มตำ บ่สูพี่น้องบ่สู หรือบุญยาชินแม่
มามาเทใส่หนีมา
ยังไงนะน้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่น้อง ขนมจีนอบแห้งห่อละยี่สิบห้าบาทนะคะสี่ห่อหนึ่งร้อยบาท สั่งครบสามร้อยบาทน้องกุ้งส่งให้ฟรีเลยนะคะ
ไม่ กูกูก็
เอาไว้คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน อันพูดที่เขามาทีหลังโอ้เฮ้ยสิเบิง ดูย้อนหลังเด้อ อิ่มแล้วด้วยเนี่ย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์ขอบคุณสำหรับยอดสั่งจองนะคะตอนนี้หนึ่งร้อยห่อออเดอร์หนึ่งร้อยห่อหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวล็อตใหม่กำลังมา ขอบพระคุณพี่น้องด้วยนะคะถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีน้องใบบุญขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
หนูจะเอาไปด้วยค่ะ
โอเคค่ะ